วิธีเข้าไปเอา Gemini API Key นะครับ เพื่อจะเอามาใช้นะครับสำหรับการ gen นะครับ ตัวเครื่องมือ AI นะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำเป็นตัวที่เราสามารถใช้ฟรีนะครับ ก็คือตัวตัว Gemini API Key ตัวนี้นะครับ โดยปกตินะครับเราก็มีบัญชี Google อยู่แล้วใช่ไหมครับ ทุกคนก็จะมีอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเราสามารถที่จะเอาตัว API Key นะครับ มาใช้งานได้ฟรีนะครับ ก็ให้เราเข้ามาที่ตัวหน้า Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า Google Cloud Console ตัวนี้นะครับ แล้วจะแล้วก็จะขึ้นตัวนี้มานะครับ เป็น Google Cloud Platform นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับอ่านะครับ ตรงนี้นะครับถ้าถ้าใครที่ยังไม่เคยสร้างเลยนะครับตรงนี้จะเป็นชื่อโปรเจกต์นะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับปึ๊บนะครับอ่าตัวนี้นี่ผมสร้างโปรเจกต์เอาไว้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่เคยสร้างนะครับ ก็ให้กดคลิก New Project ตรงนี้นะครับอ่านะครับ ทีนี้เราก็มาตั้งชื่อนะครับ ตัวนี้ผมจะตั้งชื่อเป็น Auto Sale X นะครับ API Key นะครับอ่านะครับตัวนี้แล้วก็กด create ไปนะครับนะครับ หลังจากนั้นครับพอพอระบบมันหมุนเสร็จแบบนี้นะครับ มันจะแสดงขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกที่ตัว select project นะครับ select project ไป แล้วก็สังเกตเห็นนะครับว่าตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นชื่อโปรเจกต์ที่เราตั้งไว้เมื่อตะกี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เรามาคลิกที่ API นะครับ and service นะครับตัวนี้คลิกเข้าไปนะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ให้เรามาคลิกบวกนะครับตัวนี้ Enable เอ พี ไอ and Service นะครับคลิกบวกเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามา search ตรงนี้นะครับคำว่า Gemini นะครับเขาเขาเขาก็จะขึ้นมาเป็น Gemini API นะครับ ตรงนี้ให้เราเลือกตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราเลือก Gemini API ตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้คลิก Enable ตัวนี้นะครับปึ๊บนะครับคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าต่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามาคลิกที่ Credential ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับนะครับ แล้วก็มาคลิกบวกนะครับ Create Credential ตัวนี้นะครับปึ๊บนะครับ แล้วก็เลือก API Key นะครับ ตัวนี้นะครับ ระบบก็จะ generate นะครับ API Key ขึ้นมาให้เรานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ Copy ไปเลยนะครับ Copy ไปนะครับ แล้วก็กลับมาที่นะครับ โปรแกรมของเรานะครับ แอปของเรานะครับ เราก็วางนะครับ วาง Gemini API Key ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ อ่านะครับ เราทำแบบนี้แค่ครั้งเดียวนะครับ และระบบจะถูกบันทึกนะครับ API Key เอาไว้นะครับนะครับ ตรง API Key นะครับ ถ้าเราวางบันทึกลงไปแล้วนะครับ แล้วนะครับเราอยากจะเปลี่ยนนะครับ ไปใช้ตัวอื่นนะครับ เราก็ลบตัวนี้ออกแล้วก็ใช้ Open API Key ก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้ก็มีค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ถ้าเป็น Gemini API Key เนี่ยครับ ถ้าเราใช้โปรแกรมนะครับ เครื่องมือในนี้นะครับ ก็ใช้ได้ทุกตัวเลยนะครับสำหรับเครื่องมือนะครับ ส่วน Claude API Key ก็เหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีใช้ตัว Gemini API Key ก่อนนะครับ เพราะว่าสามารถใช้ฟรีนะครับ แต่มันอาจจะมีขีดจำกัดต่อวันนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้นะครับ generate นะครับในแอป AutoSaleX ตัวนี้นะครับ ก็ทดลองผมทดลองใช้มาก็ยังไม่ถึงขีดจำกัดต่อวันนะครับนะครับ ก็เป็นวิธีที่เอา API Key ของ Gemini มาใช้ฟรีนะครับ ตัวนี้โดยใช้ผ่าน UI ของแอป AutoSaleX นะครับ ทีนี้ในตัวเราจะจะกลับไปเอานะครับ API Key นะครับ ที่เราเจนไว้นะครับ เราไม่ต้องไปเปิดนะครับ ตัว Google Cloud ก็ได้นะครับ ทีนี้ในโปรแกรมนี้นะครับ ในแอปตัวนี้นะครับ ผมทำลิงก์เอาไว้นะครับ ถ้าเรากดลิงก์ตัวนี้ดูนะครับปึ๊บนะครับเขาจะพามาที่ Google AI Studio นะครับ ตัวนี้ แล้วเราก็สามารถนะครับ create API key ตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราสร้างโปรเจกต์เอาไว้แล้วนะครับ เราก็ search นะครับ อ่าเนี่ย เป็น AutoSaleX API Key นะครับ ตัวนี้เราก็เลือกเข้าไป แล้วก็คลิก create API Key นะครับ ตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะขึ้นตัว API Key ขึ้นขึ้นมาใหม่นะครับสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับอ่านะครับ ก็จะขึ้นมาแสดงตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะดู API Key นะครับ เราก็ดูนะครับ คลิกเขาก็จะขึ้นมา แล้วเราก็ Copy นะครับ ไปใช้กับตัวแอป AutoSaleX ได้เลยนะครับ